Mumbgame-Shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-Shop
ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยกี้น้อยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับผมการลากยิงหัวนะผมปืนนะครับผม เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด หรือลูกซองควางนะครับผมนะแล้วก็ Desert นะครับผมปืนพกเราเองนะผมที่หลายคนฮิตในการทำไฮลงไฮไลท์เล่นหนึ่งหนึ่งกันอะไรประมาณนี้นะผมก็จะมาสอนการลากยิงหัวทุกขั้นตอนทุกวิธีเลยผมจะรวมกันในคลิปนี้เลยนะอ่าไม่ว่าจะเป็นลากหัวลากขึ้นลากลงลากเป็นตัว J ผมลากธรรมดาลากอะไรจะสอนกันให้หมดเลยครับผมในคลิปนี้นะผมจะมารวมการสอนลากยิงหัวทั้งหมดใครที่ไม่เป็นนะผมสามารถกดมาดูคลิปนี้นะผมรับรองว่าเป็นแน่นอนนะครับผมอ่าก็จะสอนแบบละเอียดแล้วก็ไปแบบเร็วเลยครับผมสำหรับคนที่ลากไม่เป็นจริงๆครับผมและไม่รู้วิธีการลากต่างๆนะผมสามารถย้อนกลับไปดู อ่าคลิปวิดีโอที่ผมลงให้นะครับผมอยู่ ช่องของผมได้นะผมย้อนกลับไปดูเลยนะครับผมอ่ะก็จะมาสอนในคลิปนี้เลยผมอ่าเราจะสอนไปแบบเร็วๆแล้วก็แบบละเอียดเข้าใจง่ายเนาะอ่ะไปดูขั้นตอนแรกกันเลยไปดูวิธีการ แรกนะผมผมจะใช้ผมจะใช้เป็นทางด้านของ Desert แล้วก็ปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผมอ่ะไปดูกันเลยครับผมวิธียิงหัวแบบที่หนึ่งนะครับผมอ่ะผมจะยกเป็นตัวอย่างของการยิงหัวแบบ ลากลงลากขึ้นนะครับผมอ่าลากลงลากขึ้นนะครับผมผมจะยกตัวอย่างเป็นลากลงลากขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมรอเพื่อนๆก่อนนะผมอ่ะผมขอแนะนำตัวเพื่อนๆก่อนละกันนะผมอ่ะทั้งสามคนนี้นะผมอ่ะเป็นทางด้านของน้องภูผา เสื้อขาวนะผมอ่ะแล้วก็เป็นทางด้านของ อาร์มนะผมแล้วก็บาสนะครับผมอ่ะตามนี้เลย Facebook นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube นะครับผมประมาณนี้นะผมไปกดติดตามได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะผมอ่ะไปดูดูขั้นตอนยิงหัวขั้นตอนแรกนะผมการลากลงลากขึ้นเนี่ยครับผมการลากลงลากขึ้นเนี่ยครับผมวางเป้าฟรีสไตล์นะผมตรงไหนก็ได้นะผมอ่ะแล้วก็ลากเป้าให้ลงและขึ้นนะผมอ่ะลากลงลากขึ้นนะผมทำเร็วๆนะลากลง ศูนย์จุดห้า วิหรือสุดหรือให้เร็วที่สุดนะลากลงแล้วก็ลากขึ้นเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมอ่ะทำให้เร็วนะผมการลากลงลากขึ้นทำให้เร็วมันจะติดหัวง่ายมากนะครับผมโคตรง่ายบอกเลยโอกาสที่จะติดหัวแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมก็บอกไปแล้วเนาะอ้าวไปดูภาพช้ากันเลยนะครับผมอ่ะสังเกตที่เป้าของผมนะผมอ่าสังเกตที่ปุ่มยิงผมนะสังเกตที่ปุ่มยิงครับผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยลากลงแล้วก็ลากขึ้นเนาะป๊อปเนี่ยลากลงลากขึ้นนะครับผมกดลากลงแล้วก็ลากขึ้นสังเกตที่เป้าเนาะ อ่าสังเกตที่เป้านะครับผมเนี่ยดูดูเป้าดีๆนะทุกคนดูดูครับผม ลากลงแล้วก็ลากขึ้นเน่เข้าหัวครับอ่าการลากลงลากขึ้นง่ายมากนะผมมันโอกาสที่จะติดหัวมันเยอะกว่าเพื่อนนะผมอ่ะไปดูวิธีการต่อไปนะผมอ่ะขั้นตอนต่อไปนะผมเป็นขั้นตอนที่สองก็คือ ขั้นตอนการ ลากขึ้นแบบธรรมดานะผมอ่ะลากแบบพื้นฐานนะผมอ่าขั้นตอนลากหัวแบบพื้นฐานเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวรอเพื่อนยืนเรียงกันให้แบบเป็นระเบียบก่อนนะผมอ่าโอเคเป็นระเบียบเอาเข้าแถวเข้าแถวเออเดี๋ยวผมอ่ะประมาณนี้ครับผมอ่ะการวางเป้าของลากแบบพื้นฐานนะผมอ่ะวางเป้าใต้เท้านะครับผมแนะนำนะถ้าไม่วางใต้เท้ามันจะอัดตัวนะวางเป้าใต้เท้านะ อ่ะอุ้ยอัดหัวนะเมื่อกี้แต่มันไม่ไม่ออกนี่ครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะอ่าในวางเป้าใต้เท้านะใต้เท้า ใต้เท้านะผมใต้เท้าอ๋อตัวนี้มาทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบเพื่อนทำไมเดี๋ยวพี่ขอซ้ำก่อนนะผมมันล็อกตัวซ้ำล็อกตัวดาวนะผมอ่ะวางใต้เท้าปุ๊บเอ้า ไม่เข้านะผมปั๊บเนี่ยครับผมอ่ะติดหัวนะการตั้งค่าปรับตามผมก็ได้นะผมอ่ะเนี่ยครับผมอ่ะติดหัวเฮ้ย เฮ้ยอัดตัวได้ไงต้องลากขึ้นแรงๆนะทุกคนดูเนี่ยลากขึ้นแรงๆครับผมประมาณลากขึ้นให้มันแบบ ไม่ไม่ต้องลากเบานะลากลากปานกลางถึงแรงนะสองสองขั้นตอนนะผมอ่ะประมาณนี้ครับผม อ่ะไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะผมไปดูตัวอย่างต่อไปนะผมขั้นตอนต่อไปนะครับผม อ่ะขั้นตอนการยิงหัวต่อไปนะผมเป็นขั้นตอนการยิงหัวนะผม แบบตัว J นะผมอ่าการลากหัวแบบตัว J นั่นเองนะผมอ่าหลายคนก็ผมก็เคยสอนไปหลายคลิปแล้วผมการลากหัวแบบตัว J เนาะอ่าในคลิปนี้ก็จะแบบละเอียดกริบเลยนะผมแบบสอนเข้าใจง่ายแบบไปแบบเร็วๆเลยครับผมอ่าวางเป้าด้านข้างของศัตรูนะอ่าด้านข้างของศัตรูนะสำหรับตัว J วางเป้าด้านข้างของศัตรูนะผมแล้วก็ลากเป็นตัว J เลยเนี่ยผมเห็นไหม อ่าลากเป็นตัว J เลยครับวางเป้าด้านข้างของศัตรูนะมันก็แล้วแต่จังหวะนะถ้าเราอยากให้แบบมันต้องแล้วแต่จังหวะอ่ะมันจะโดนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้นะเออ แล้วผมแบบวางเป้าข้างของศัตรูแนะนำให้วางข้างศัตรูเนี่ยเข้าหัวครับวางข้างปั๊บนะเข้าหัวครับประมาณนี้ครับวางข้างแล้วก็ลากแบบตัว J นะวางเป้าข้างแล้วก็ลากแบบตัว J นะครับผมแล้วก็ไปดูแบบภาพช้ากันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาภาพช้าให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมภาพช้านะผมอ่ะ ภาพช้าผมเนี่ยลองสังเกตที่ปุ่มยิงของผมนะครับผมหลังจากวางเป้าเสร็จสังเกตที่ปุ่มยิงของผมผมจะลากเป็นเป็นตัว J แบบนี้เนาะเห็นไหมวางเป้าด้านข้างของศัตรูฟึบลากเป็นตัว J ครับดูปุ่มครับปั๊บเนี่ยครับผมอ่าแล้วก็ลากเป็นตัว J ครับเนี่ยดูปุ่มครับประมาณนี้เลยนะผมสำหรับลากตัว J เนาะไม่ยากอะไรวางเป้าด้านข้างของศัตรูแล้วก็ลากให้มันเป็นตัว J นะครับอ่าประมาณนี้เลยเนาะ สำหรับลากตัว J ผมไปดู ขั้นตอนการลากหัวต่อไปเลยนี่ครับผม ขั้นตอนการลากหัวต่อไปนะผมอ่าผมจะยกเป็นตัวอย่างของปืน Desert นั่นเองนะครับผมอ่าการลากหัวแบบพื้นฐานนะครับผมอ่าการลากหัวแบบพื้นฐานเนาะเอาการลากหัวแบบพื้นฐานก่อนนะผมอ่า เดี๋ยวผมเป็นปืน Desert นะผมการลากหัวแบบพื้นฐานนะครับผมอ่ะ เนี่ยก็จะใช้แบบเทคนิคเดียวกันกับปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะผมที่ผมสอนนะผมเทคนิคการลากหัวแบบพื้นฐานนะผมอ่ะ เดี๋ยวผมอ่ะ ใช้การลากหัวแบบใช้พื้นฐานลากหัวแบบกันเลยนะผมเดี๋ยวรอเพื่อนๆมาก่อนนะครับผมผมจะใช้เป็นทางด้านของ Desert นะครับผมอ่ะ มาลองกันดูว่ามันจะติดง่ายกว่า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ไหมนะผมหรือจะติดยากครับผมอ่ะเพื่อนยืนนะผมอ่ะใช้ Desert นะวางเป้าใต้เท้านะผมใต้เท้า ใต้เท้าปุ๊บลากลากขึ้นธรรมดานะปั๊บเนี่ยลากขึ้นธรรมดาเฮ้ยมันลากแรงๆครับผมต้องเพิ่มการแรงต้องเพิ่มแรงในการลากนะปั๊บนี่เพิ่มแรงในการลากนะดึงขึ้นแรงๆหน่อยนิดนึงดึงขึ้นแรงๆหน่อยนิดนึงนะครับใต้เท้านะครับผมวางใต้เท้าประมาณใต้เท้าเลยนะผมอ่ะต้องลากแรงๆนะแรงๆปั๊บเฮ้ยแรงๆกว่านี้ต้องแรงกว่านี้ปุ๊บนี่ครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะสำหรับการลากปืน Desert เนาะลากแบบพื้นฐานธรรมดาไม่มี basic อะไรครับผมอ่ะไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะผม ตัวอย่างต่อไปก็จะลากแบบแบบลากลงลากขึ้นเนี่ยครับผมอ่ะใช้เทคนิค อ่าขั้นตอนวิธีขั้นตอนหนึ่งของปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผมอ่าการลากลงลากขึ้นนะครับผมอาจจะใช้ในกับปืนอ่า Desert นะครับผมหรือ พกอ่าที่แรงที่สุดของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเพื่อนยืนอยู่นิ่งๆก่อนนะครับผมอ่ะเนี่ยผมวางเป้าประมาณนี้นะผมเนี่ยวางเป้าประมาณนี้ผมลากขึ้นลากลงวางเป้าตรงไหนก็ได้นะลากขึ้นลากลงวางเป้าตรงไหนก็ได้ปั๊บเนี่ย ลากลากลงลากขึ้นลากลงลากขึ้นขอโทษขออภัยครับผมลากลงลากขึ้นนะลากลงลากขึ้นเออเนี่ยผมลากลงแล้วก็ลากขึ้นนะ ลากลงแล้วก็ลากขึ้นลากลงลากขึ้นนะผมอ่ะ ปั๊บเนี่ยผมประมาณนี้นะผมอ่าลากลงลากขึ้นนะผมการที่จะให้มันติดหัวร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็แล้วแต่โอกาสนะผมร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันไม่มีหรอกครับมันต้องแบบรอจะรอจังหวะอ่ะอ่ะถ้าแบบ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้อยู่นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผม สำหรับการลากหัวนะผมอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะผมการลากหัวประมาณนี้นะผมถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะผมอ่ะฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมอ่ะก็มาสอนทุกวิธีทุกขั้นตอนแล้วนะผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นความรู้ให้ ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ